ลองสักหน่อยเถอะ
ขอหนังสืออนุญาตคนนอกเหรอเจ้าคะ
ข้าเป็นคนดูแลเขาคุมทหารใครกล้าบอกไม่ได้ <laughs> เหมือนนางจะชอบความคลึกครื้นนะ
ยากนักที่นางจะได้เจอคนมาก ข้ามาอยู่จวนอ๋องนาน หลายปีนี้มีแค่นางกับบ่าวรับใช้และหอสมุดเป็นเพื่อนนาง
พูดเช่นนี้แล้วน่าสงสารพี่กล โอ้โหเก่งจังเลยอะ
เก่งนะเนี่ยร้ายกาจมากเลยนะ
นี่ท่านสอนเหรอ
ข้าไม่เคยสอนเรื่องพวกนี้หรอก
อาจจะ ท่านเห็นใช่หรือไม่
ใครสอนเจ้าหรือ
สนามธนูที่จวนอ๋องว่างอยู่ข้าไม่มีอะไรทำจึงแอบเรียน
ความแม่นยำดูไม่เลวแต่ท่าทางการถือต้องเปลี่ยน มา เตรียมตัว
像阵风，轻轻地拂过，像朵云，等待着雨落。心中期盼的萤火，又有一个角。
iQIYI。